เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมด้วยเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับอยู่ใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะเนี่ยมังกรนะทุกคนนะมา vs ผลกราวิตี้นั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าสองผลนี้เนี่ยทุกคนผลไหนแรงกว่าแล้วก็ดีกว่านะครับผมโอเคคนที่คนเราไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยเดี๋ยวเราก็จะให้น้องเขาเนี่ยทุกคนไปเกาะที่แบบว่ามันตีกันได้ก่อนนะทุกคนเออมาเองตามพี่มานะเออเดี๋ยวผมจะบอกนะผมว่าตามมานะครับผมอ่านี่นะครับโอเคให้น้องเขาตามมาเนาะอ่าจะไปเกาะนู้นนะทุกคนเนาะก็เกาะนี้จะไม่มีมงไม่มีมอนไม่มีอะไรเลยนะครับจะเป็นเกาะแบบว่าเฟี้ยวๆเลยนะครับโล่งๆเลยนะโอเคมามันเป็นเกาะเป็ดน้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะลอง skill กันที่นี่เนาะโอเคเราจะไม่เปิดฮาคีด้วยนะฮะผมจะไม่เปิดฮาคีด้วยโอเคมาอ่าเขากำลังบินมานะนี่โคตรเท่ motherfucker เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู skill แรกนะทุกคน skill ตัว E นะครับ skill ตัว E ปุ๊บต่อยไปนะโอ้ไม่เข้านะครับต้องใช้แล้วละมั้งใช่ไหมวะเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับผมลองดูใหม่นะปึ๊บปึ๊บอ่ะน่าจะต้องเปิดฮาคีแล้วทุกคนครับน่าต้องเปิดแล้วแหละนะ อย่าง <laughs> นี้ตีไม่เข้าก็น่าจะต้องเปิดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราดู skill ฟึบตัว E เฮ้ยหรือว่ามันเป็น safe zone วะ safe zone มาวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับอาจจะเป็น safe zone ฟึบอันไหน safe zone ครับผม <laughs> ไปไปก่อน <laughs> ไปก่อนที่มันไม่มี safe zone ไปก่อนนู้นก่อนนู้นเออมาผิดเกาะนะครับเออมาผิดเกาะโอ้ทุกคนเมื่อกี้มันเป็นมุกครับมันเป็นมุกครับโอเคมาใหม่นะเมื่อกี้เป็นมุกนะครับโอเคทุกคนมาดู skill แรกทุกคนตัว E ของผลกราวิตี้นะครับปึ๊บฟึบนะถ้าถ้านี้ไม่เข้านี่ผมก็คิดนะครับว่าจะเป็นนี่แหละเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะไม่ใช่ว่ามันตีกันไม่ได้หรอกนะครับโอเคเราก็ไม่น่าจะได้ airline นะไม่ได้ airline นี่หว่าทำไมตีไม่เข้าเดี๋ยวต้องเปิดฮาคิฟึบเดี๋ยวตัว R อ๋อตัว E มันตีไม่เข้าอะครับเออทำไมวะทุกคนตัว E ตีไม่เข้านะเออแต่ตัว R แรงนะครับตัว R ค่อนข้างแรงนะเออว่ะเอาเรื่องตัว E ขอลองใหม่ครับปึ๊บใกล้ๆเลยจ่อๆไม่เข้าโอ้ my god อะไรวะอันนี้ผมอัพ stat อ่า Devil Fruit แค่ หนึ่งพัน นะครับโอเคแค่ หนึ่งพัน นะทุกคนอ่าขอตัว R ใหม่นะครับอ่าถ้าไม่เปิดฮาคิก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะทุกคนก็น่าจะเอาอันนี้ไปคูณห้าหรือเปล่านะครับน่าจะใช่เนาะเออก็จะเป็น damage สำหรับอ่า ห้าพัน Devil Fruit นะครับถ้าอัพเต็มโอเคนี่คือตัว R ทุกคนต่อไปดูตัว T ครับตัว T เนี่ยจะเรียกหินอุกกาบาตลงมาทุกคนดูสาม สอง หนึ่งตึมนะครับ damage สี่หมื่น โอ้ my goodness โอ้โห Damage สี่หมื่นเลยนะทุกคนขนาดยังแบบว่ายังอัพไม่ตัน ห้าพัน ทุกคนผมไม่อยากคิดว่าถ้าอัพตัน ห้าพัน นี่ damage จะแรงเท่าไหร่เนาะนี่ สี่หมื่น เลยนะครับโอเคนี่คือแค่ หนึ่งพัน นะคูณห้าไปอุ้ยได้อยู่นะฮะโอเคต่อไปตัว R ขออีกรอบหนึ่งนะครับจะดูดลงพื้นนะเออดูดลงพื้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ damage รัวๆนะแล้วก็ตัว T นะครับจะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมาเนาะโอเค นี่ฟึบอ่าตุ้มอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตัว E ฟึบเอ้ยตัว E ได้แล้วนี่ครับตัว E ได้แล้วทุกคนเอาใหม่นะตัว E ได้แล้วนะครับเมื่อกี้ได้แล้วฟึบเออ damage สามหมื่นเจ็ดพันนะอุ้ยค่อนข้างได้อยู่เลยนะครับค่อนข้างได้อยู่เลยนะฮะหรือว่ามันใกล้แล้วมันไม่ได้วะ ฟึบอ๋อใกล้แล้วไม่โดนต้องระยะได้หน่อยนะครับผมโอเคแล้วตัวอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับตัว F อะไร Z X C V ไม่มีแล้วนะครับโอเคก็มีแค่ตัว F แล้วก็เป็น skill บินเนาะอืมเป็น skill บินแค่นี้นะครับผมโอเคแต่ผมก็จะให้น้องเขานะผม skill ใส่ผมทีละ skill เนาะโอเคมาทุกคนเนี่ยน้องเข้ามานี่ก่อนนะครับโอเคอ่ะ skill E ใส่ผมนะครับโอเคให้น้องเขา skill E ใส่เนาะ ฟึบอุ้ยโอ้โห skill E ผลมังกรยายเค เลือดผมจากห้าแสนลดไปเหลือสองแสนโอ้โหครึ่งครึ่งอ่ะไปเหลือสองแสนประมาณเกือบสองแสนห้านะครึ่งครึ่งนะครับโอ้โหโคตรแรงอ่ะโอเค R โอเคให้เขา R เลยนะครับโอเค R เลย ฟึบอือหือแต่แต่อันนี้ไม่ค่อยแรงนะครับ R ไม่ค่อยแรงนะครับผม T มีไหม T มีไหม T มีบอกฟึบนี่ครับ T ปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โห ทุกคนมังกรโคตรแรงอะบอกให้นะครับมังกรโคตรแรงแล้วไหน F โชว์ดิ F F โชว์บิน F โชว์บิน F โชว์บิน โชว์บินหน่อยนี่ครับนี่นะครับเออ skill มังกรจะบินประมาณนี้นะมันโคตรเท่นะครับทุกคนอ่าประมาณนี้ทุกคนมาเดี๋ยวก็ผมนับจะรอรีเลือดสักแป๊บหนึ่งนะแล้วผมก็จะลอง พี วี พี กับน้องเขาดูนะแต่ว่า skill E ผลมังกรทุกคนแม่งแรงมากเลยว่ะผมไม่จะสู้ไหวไหมนะครับโอเคเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมพิมพ์บอกน้องก่อนนะเดี๋ยวเรารอนะครับรอเลือดเราเต็มแป๊บหนึ่งนะผมน่าจะแป๊บเดียวโอเคครับเดี๋ยวพี่นับนะเออนะครับเราไปอยู่กันต่างคนต่างไปอยู่นะครับแต่ละที่กันแอบตรงนี้ละหลังคานะผมโอเค นะครับมาเราเริ่มเลยทุกคนสาม สองเอ้ยเดี๋ยวสองหนึ่ง go อ่ะครับห้ามใช้อย่างอื่นนะอุ้ยหูมาถึงเอาผมเลยว่ามาถึงเอาผมเลยนะครับเออมาถึงเอาผมเลยตัวทีโอเคตัวทีแล้วเรียกอุกกาบาตมาตุ้ม ตุ้มระเบิดโอเคโดนไหมโดนอยู่นะครับโอเคตัว E โอ้โหตัว E ไม่โดนนะครับเราจะเรียบร้อยไหมนะครับช็อตนี้อุ้ยโอ้โหผมมังกร เกินดูดีดูดีโอ้ดูไม่โดนฮะดูไม่โดนนะฮะโอเคตัว T ตัว T มาดิจะตายหรือเปล่าวันนี้จะตายหรือเปล่านั่นน่ะสิผมก็งงเหมือนกันว่าจะตายหรือเปล่านะครับโอเคมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยไม่โดนนะครับควรเล่นยากว่ะเล่นยากนะครับถ้าแบบลอยลอยกลางอากาศนะครับการ พี วี พี นี่ถ้าแบบลอยกลางอากาศนี่ผมรู้สึกว่ามันก็มันค่อนข้างที่จะ skill โดนกันยากเนาะ ไม่น่าจะค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับอืมเดี๋ยวเราบอกเนาะเขาลงข้างล่างเนาะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะบอกว่าเล่นข้างล่างพอนะครับข้างล่างเอ้ยเอ้ยน้องเขาจะล่อผมตายเลยเฮ้ยเกินไปอยู่แต่ข้างล่างต้องโดดเออไม่งั้นมันตีไม่โดนครับมาลงไปนะผมนี่ผมเอาเลือดแค่สองแสนด้วยนะผมน่าจะตายนะ skill น้องเขา skill เดียวเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอรีสักสามแสนก่อนนะผมจัดเลยนะผม go โอเคไปเลย go นะครับ ผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหตัวตัวทีไปนู่นลงนู่นตัวทีลงนู่นตัวทีลงนู่น ปึ๊บโดนไหมไม่โดนมั้งเนี่ยโอ้โหไม่น่าโดนนะครับ อุ้ยแต่แต่แต่มันอื่นโดนว่าไอดิวโคตรงงว่าแต่ fucking งงอุ้ย skill อย่างแรงทุกคนหูมังกรอย่างแรงนะครับ ปึ๊บ เอ้ยแต่ก็น่าจะอยู่ที่ผม พี วี พี กากด้วยแหละครับทุกคนนะเอออาจจะอยู่ผม พี วี พี กากด้วยนะครับผมเลยสู้เขาไม่ได้ <laughs> เออนี่ก็ไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าผลนี้จะดีกว่านะครับผมมีที่ผมกากด้วยนะฮะ ปึ๊บโอเคมาดิอุ้ยตัว อาร์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัว ที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอเคอุ้ยผมจะตายผมจะตายเอ้ยผมไม่ต้องไม่ต้องโดดนี่ว่าผมกดผิดโอ้เรียบร้อยครับผมผมเป็นคนที่ติดโดดนะโอเคทุกคนก็ความคิดผมนะผมผมมังกรอาจจะดีกว่ากราวิตี้นะครับอืมถ้าในการด้าน พี วี พี เนาะคือ skill E ของมันเนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงแล้วก็โกงมากๆนะครับผมเนาะเออ ก็ผมสู้ไม่ได้จริงๆนะผมแต่ก็อยู่ที่ step ด้วยนะครับผม step ผมอาจจะกากหรือ noob โดเกินไปนะผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนมาเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ